แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ช่วงนี้อากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะคะท่านผู้ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพกันเนี่ย ดีนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจ จะคุยเรื่อง ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันนะคะ โดยใช้ไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์มาใช้ในวันนี้ค่ะ นะคะ เป็นไพ่พรหมยานนะคะ สำหรับใบแรกนะคะสำหรับท่านที่เกิด วันจันทร์นะคะ โดยไพ่อะไรเอ่ย องค์เทพพระพุทธนะคะเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ตัวท่านเองในช่วงนี้นะคะการติดต่อเจรจาดีมากค่ะ ในด้านของ communication การติดต่อการเจรจามีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นเป็นในทิศทางที่ดี ยิ่งท่านผู้ชมนะคะใช้ในเรื่องของคำพูดที่เป็นบวกยิ่งดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาท่านใช้บทสนทนานะคะ ให้ใช้คำพูดที่เป็น positive thinking ค่ะจะส่งเสริมตัวท่านผู้ชมอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะคำพูดใดที่เปล่งวาจาออกไปแล้วเนี่ยทำให้ผู้ฟังรู้สึกสะเทือนใจรู้สึกอึดอัดใจ และรู้สึกเสียกำลังจิตกำลังใจเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะ มักจะต้องมีการติดต่อเจรจาพูดคุยกับบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมค่ะท่านผู้ชมนะโอ้โหไพ่ใบแรกมาก็อธิบายได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่คือองค์เทพพระพุทธค่ะท่านผู้ชมนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ท่านกำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะหากมีข้อคำถามใดสามารถ พิมพ์ข้อคำถามมาได้เลย ลำดับต่อมาค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ดูสิว่าเอ๊ะการเงินนะของท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะการเงินดีเยี่ยมมากเลยท่านมักได้รับการผลักดันต้อนรับสนับสนุนในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยจากสถาบันการเงินแหล่งการเงินเห็นไหมคะองค์ เทวฤาษี นะคะการเงินการทองของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ขาดมือนะคะตลอดเดือนมกราคมนี้ค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวและยิ่งท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับ สถาบันการเงินกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยยิ่งดีเยี่ยมยิ่งเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะทำให้ตัวท่านผู้ชมเนี่ยรักษาเงินไว้ได้ยาวนานนะคะทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวนะอันนี้คือท้าวเทวฤาษีนะไพ่เทวฤาษีไพ่ใบนี้ก็ยืนยันให้เลยนะคะว่าการเงินการทองตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยการเงินการทองไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะนะคะโอ้โหดีใจกับท่านที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเข้ามาแล้วสามารถพิมพ์ข้อคำถามได้นะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะตอบคำถามนะคะให้กับท่านผู้ชมค่ะตอบกันแบบสดๆเลยนะคะโดยใช้ไพ่พรหมยานค่ะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์ค่ะลำดับต่อมานะคะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะอันนี้เป็นไพ่เทพพระอสุรินราหูนะคะเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันจันทร์เองเป็นผู้ที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ดีเยี่ยมมากเลยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีนะสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้ดังนั้นเนี่ยให้ท่านมั่นจิตมั่นใจในเรื่องของเซนส์และลางสังหรณ์ของท่านผู้ชมนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะเห็นไหมโอ้โหดังนั้นเนี่ยให้ท่านรู้สึกพึงพอใจในความรู้ในเซนส์ในลางสังหรณ์ในจิตสัมผัสของตัวท่านผู้ชมนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่ช่องของอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะท่านผู้ชมสามารถพิมพ์ข้อคำถามได้นะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะตอบคำถามท่านผู้ชมโดยใช้ไพ่พรหมยานค่ะลำดับต่อมานะคะไพ่อยากบอกอะไรให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์อีกนะคะโอ้โหขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดวันจันทร์ด้วยตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยได้รับคำอวยพรดีคำอวยพรเลิศจากองค์พระแม่คงคาค่ะให้มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมนะคะศัตรูศัตรูไม่มีนะได้ไพ่ใบนี้ดีมากเลยท่านที่เกิดวันจันทร์ไปไหนมาไหนนะคะไม่ว่าจะไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลท่านมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ก็ถือว่าดวงตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวลำดับต่อมานะคะดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะ สำหรับโอ้โหพญาราชสีมาเลยนะคะหากท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีไอเดียเลิศมีไอเดียบรรเจิดใช่ไหม มีความคิดโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่หรือมีไอเดียในการสรรสร้างสิ่งใดก็ตามนะคะให้รีบลงมือทำเนี่ยในทันที สิ่งที่ท่านกำลังจับกำลังดำเนินการนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จท่านสามารถนำองค์ความรู้นำความสามารถของผู้ชมเนี่ยมาใช้ได้อย่างสุดชีวิตค่ะโอ้โหพญาราชสีห์นี่ดีมากหมายถึงว่าท่านสามารถนำประสบการณ์ชีวิตของท่านเนี่ยมาใช้นะคะในช่วงนี้เนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวท่านที่เกิดวันจันทร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะท่านผู้ชมสามารถพิมพ์ข้อคำถามได้นะคะในระหว่างที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจรอคำถามเนี่ยก็ดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะไปพลางก่อนค่ะ ลำดับต่อมานะคะนี่ดูซิไพ่บอกอะไรนะคะ ได้พระรามกับนางสีดานะคะเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเวลาท่านหยิบจับสิ่งใดก็ตาม ท่านเนี่ยทำด้วยความรักทำด้วยความระมัดระวัง ทำด้วยความตั้งจิตตั้งใจมีการลงมือทำด้วยความละเอียดรอบคอบสุขุมพิรภาพเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ และท่านเนี่ย ไม่ลืมที่จะโฟกัสในสิ่งที่ท่านกำลังหยิบกำลังจับอยู่ และคอยพัฒนาเพิ่มทักษะกิมมิคเพิ่มความรู้ความสามารถนะคะให้กับตัวท่านผู้ชมนะคะเห็นไหมโอ้โหดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยดีเยี่ยมมากเรียกว่าตลอดเดือนมกราคมนี้นะคะหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะโดยง่ายเลยค่ะ หัวข้อต่อมานะคะเราก็จะมาดูเรื่องของความรักนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์ไพ่เตือนมานิดนึงนะคะช่วงนี้เนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะเวลาท่านมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่คนรักคนพิเศษท่านจะต้องมีความเข้าใจในคนรักคนพิเศษนะคะ แสดงความจริงจังจริงใจแสดงความเข้าใจ นะมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคนรักคนพิเศษค่ะใช้คำพูดนะใช้ใช้การกระทำนะคะในการบอกรักค่ะห้ามใช้โทรจิตเหมือนในนวนิยายไทยนะที่ตัวพระเอกนางเอกมักจะ คิดเองในใจอ่ะคิดเองเออเองอ่ะ <laughs> นะดังนั้นเนี่ยให้แสดงนะคะออกมาเลยนะคะบอกรักหรือแสดงการกระทำนะคะถ่ายทอดความรักถ่ายทอดความรู้สึกค่ะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะนะท่านที่เกิดวันจันทร์ลำดับต่อมานะคะอาจารย์ดียิปซีคลายใจจะดูว่าสุขภาพพลานามัยของท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่เอามาหนึ่งใบค่ะ โอ้โหเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันจันทร์นี้นะคะคุณเฮงเก่งดีสวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะสุขภาพพลานามัยเนี่ยดีเยี่ยมยิ่งตัวท่านเองนะคะมี เวลานะนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในห้องพระยิ่งดีมากเลยนั่งสมาธิไม่ต้องนานนะท่านผู้ชมนั่งวันละห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีก็เพียงพอนะคะทำให้ตัวท่านเองมีจิตใจที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจค่ะมีความสุขสุขภาพพลานามัยเนี่ยแข็งแรงนะโอ้โหท่านใดเนี่ยเจ็บป่วยอยู่มีโอกาสหายป่วยเพราะท่านเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะดีมีสมาธิดีนะช่วงนี้ก็หมั่นนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในห้องพระนะคะท่านผู้ชมจะดีมากเลยสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เฮงเก่งดีคะมีข้อคำถามใดนะคะสามารถพิมพ์นะคะเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวแม่หมอเบยิปซีคลายใจจะตอบคำถามให้กับเฮงเก่งดีนะคะ ลำดับต่อมานะคะนี่ดูสิไพ่อยากบอกอะไรนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นพญาสุครีพนะคะเขาบอกว่า ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ย นะที่อยู่อาศัยเนี่ยดีบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย นะคะดีมากเลยยิ่งท่านผู้ชมเนี่ยมีการเก็บข้าวของเก็บขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องสิ่งใดไม่ได้ใช้ ให้รีบจำหน่ายใจแจกไปเสียโดยเร็วนะคะนะเปิด เปิดที่ว่างอ่ะให้มีประตูเป็นประตูเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์ใช่ไหมคะให้มีเงินทองมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณนะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย นะคะ เฮงเก่งดียังอยู่ไหมคะถ้ายังอยู่สามารถพิมพ์ข้อคำถามมาได้นะคะ ท่านกำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ลำดับต่อมานะคะเรามาดูหน้าที่การงานของท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นความโชคดีตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยทีเดียวนะเห็นไหมไพ่บอกเลยว่าตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จและมี ผู้ให้การผลักดันให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือคุณด้วย ไม่ว่าคุณจะหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จและท่านเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนอย่างแน่นอนนะคะ เรียกว่าดีมากๆนะคะ ขณะนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะนะคะแล้วพร้อมกับยังมีเวลาบ้างนะคะ มาไลฟ์สดค่ะได้พบกับท่านผู้ชมนะคะ หากท่านมีข้อคำถามนะคะสามารถพิมพ์ข้อคำถามเข้ามาได้เลยนะคะอาจารย์ยิปซีคลายใจจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานวิโมกข์นะคะในการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านผู้ชมค่ะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมโอ้โห พระวิษณุกรรมค่ะไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภค่ะ ยิ่งท่านมีการจัดบ้านจัดช่องนะคะให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวทำความสะอาดอยู่เป็นประจำแล้วก็ ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาวิ่งเข้าใส่ท่านผู้ชมเลยนะ โอ้โห ท่านใดก็ตามนะคะมีรถมีลานะคะดูแลรถลาของท่านผู้ชมให้ดีล้างรถทุกสัปดาห์นะคะ นะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเสริมโงเห้งให้กับรถเสริมฮวงจุ้ยให้กับที่อยู่อาศัยนะคะเป็นการดึงดูดเงินดึงดูดทองดึงดูดโชคลาภนะคะเข้าสู่ตัวท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่ช่องอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ เรามาดูไพ่ใบที่สิบสองนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์อีกนะคะ โอ้โหได้พระแม่นางกวักนะคะเขาบอกว่า เป็นไงคะพระองค์เนี่ยมากวักเงินกวักทองเลยดังนั้นท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยให้คิดเรื่องดีๆเอาไว้คิดถึงความสำเร็จทุกๆความสำเร็จที่ชาววันจันทร์เนี่ยเคยสร้างเอาไว้ในอดีตปัจจุบันนะคะให้คิดเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะ และลงมือทำในทันทีในสิ่งที่ท่านกำลังหยิบกำลังจับอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามค่ะให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะมีการพัฒนาความรู้ความสามารถอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะท่านผู้ชมสามารถกวักเงินกวักทองนะคะกวักความสำเร็จเนี่ยมาสู่ตัวท่านผู้ชมได้นะคะอันนี้เป็นพระแม่นางกวักนะคะโอ้เรียกว่าดวงดีมากๆเลยสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โอ้ดวงดีดวงเลิศ ขณะนี้ท่านผู้ชมนะคะกำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะมีข้อคำถามใดสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะตอบคำถามให้นะคะในห้านาทีนี้นะคะในระยะเวลาห้านาทีนี้ นะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะท่านผู้ชมนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาค่ำคืนนะคะก่อนนอนเนี่ยท่านผู้ชมก็ใส่เสื้อผ้าให้หนาหน่อยนะคะสวมถุงเท้านะคะ เวลาเราพักผ่อนนอนหลับเนี่ย การสวมถุงเท้าเนี่ยก็ช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยมีความอบอุ่นได้มากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะ นะ ดื่มน้ำอุ่นๆนะคะท่านผู้ชมหรือดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนนะคะก็จะดีมากเลยสำหรับสุขภาพค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะคะทุกท่านต้องมาดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพของตัวท่านผู้ชมเองเนี่ย ให้มากเป็นพิเศษค่ะ ท่านผู้ชมสามารถพิมพ์ข้อคำถามเข้ามาได้เลยนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมค่ะ นะ ท่านผู้ชมมีเวลาห้านาทีนี้นะคะรีบพิมพ์ข้อคำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอยากทราบอะไร นะ ขณะนี้อาจารย์ยิปซีคลายใจอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะท่านผู้ชมนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย นะ สวยงามมากๆค่ะ อากาศกำลังเขาเรียกเขาเรียกว่า เย็นนะคะยามเย็นนะคะอากาศเย็นแล้ว นะพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะฮะ แม่หมอก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยน่าอยู่นะคะท่านผู้ชมนะ แล้วท่านผู้ชมทราบไหมว่า กรุงเทพมหานครเนี่ยในปีนี้นะคะในในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย กรุงเทพมหานครถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะท่านผู้ชมนะเราติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะกรุงเทพมหานคร นะคะ ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะ ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะสามารถพิมพ์ข้อคำถามมาได้เลยค่ะ คุณสุมนคะสวัสดีค่ะ คุณสุมนมีข้อคำถามใดนะคะสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะแม่หมอกำลังรอตอบคำถามให้กับคุณสุมนอยู่ค่ะนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอาจารย์เบยิปซีคลายใจพยากรณ์ดวงชะตานะคะให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะจบไปแล้วสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ คุณสุมนมีข้อคำถามไหมคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ท่านใดมีข้อคำถามสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่เสียตังค์นะคะไม่เสียตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆกลัวเสียตังค์ <laughs> สามารถพิมพ์ข้อคำถามมาได้เลยนะคะ อืม นะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วงนี้อากาศสวมเสื้อผ้าเนี่ยให้มีความหนาหน่อยนะคะสวมถุงเท้านะคะในเวลาค่ำคืนจะช่วยให้ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีความอบอุ่นเนี่ยมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจจะลงไลฟ์แล้วนะคะแต่ก่อนลงไลฟ์อาจารย์บียิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบนะคะดูซิว่าไพ่พรหมยานเนี่ยเขาอยากบอกอะไรนะคะให้กับท่านผู้ชมค่ะนะแม่หมอเลือกไพ่มาสามใบแล้วโอ้โห ได้พระแม่เอ่อพระรามกับนางสีดานะคะเขาบอกว่า ท่านผู้ชมอ๋อไหนดูซิไม่เคยดูค่ะครั้งแรกเลื่อนแวะมาดูอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณ เบญจานะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะนะคะนะแม่เอ่อคุณเบญจากำลังอยู่กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะนะคะ เออสวัสดีค่ะคุณชเอมนะคะคนรักชาติอุ้ยเลิศค่ะเหมือนแม่หมอเลยค่ะแม่หมอก็รักชาติมากค่ะ <laughs> นะคะสวัสดีค่ะอยากรู้ว่า จะมีโชคไหมคะเอ่อคุณเหมียวใช่ไหมคะคุณเหมียวเหมียวอ่ะอย่างนั้นติดไว้ก่อนสามใบเมื่อสักครู่อ่ะดูสิว่า คุณเหมียวเหมียวเนี่ยจะมีโชคไหมนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบค่ะคุณเหมียวเหมียวนะคะ <laughs> เอ๊ะคุณโอ้โหเขาบอกว่าคุณเหมียวเหมียวค่ะ ลำดับแรกเลยคุณเหมียวเหมียวเนี่ยต้องทำใจเนี่ยให้มีความสงบก่อน คุณเหมียวเหมียวนะ นำตัวเองเนี่ยไปอยู่ห้องพระบ่อยๆหน่อย นั่งสมาธินะคะสักห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีคุณเหมียวเหมียวอย่านั่งนานนะเดี๋ยวจะนอนหลับนะคะคุณเหมียวเหมียวนะทำใจให้มันนิ่งก่อน นะพอจิตใจนิ่งเบาสบายแล้วคุณเหมียวเหมียวก็จะรู้สึกสบายใจแล้วเนี่ย นะจะรู้สึกเบาสบายใจมากขึ้นหรือจะมีความโล่งโปร่งเบาสบายจิตใจเอิบอิ่มอิ่มเอมใจนะคะมีความสุขรู้สึกปลอดภัยนะคุณเหมียวเหมียวนะและคุณเหมียวเหมียวเองเนี่ยก็ลงมือทำได้เลยนั่งสมาธิได้เลยคืนนี้ไม่ต้องรอฤกษ์รอยามนะนั่งเลยปฏิบัติเลยโอกาสมีโชคลาภเนี่ยมีเข้ามาหาคุณเหมียวเหมียวแน่นอนแต่อันดับแรกเลยคุณเหมียวต้องทำไมทำใจให้เป็นไงคะนิ่งๆก่อนนะคะคุณเหมียวเหมียวนะคะ คุณคุณเบญจาบอกว่าช่วงนี้อยากทราบว่า ชีวิตเป็นอย่างไรนะเออด้วยความยินดีกับคุณเหมียวเหมียวคุณเบญจานะคะเดี๋ยวเปิดให้คุณเบญจาสามใบ นะโอ้โห ขอบคุณมากนะคะเข้ามาถามคำถามแม่หมอก็ดีใจแล้ว คุณเบญจา ดวงชะตาชีวิตของคุณช่วงนี้เขาบอกว่าให้คุณเบญจาเนี่ยอยู่กับบ้าน นะคะให้มีการจัดบ้าน นะดูซิมุมไหนมันรกมุมไหนมันมีข้าวของเยอะคุณเบญจาเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่อง สิ่งใดไม่ได้ใช้ให้คุณเบญจาเนี่ยจำหน่ายใจแจกไปซะนะคะอย่าไปเก็บเอาไว้จนรกนะให้ดูแลฮวงจุ้ยที่บ้านให้ดีนะคุณเบญจานะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ที่บ้านคุณเบญจาเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางแรงนางฟ้าเทวดาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย ดังนั้นคุณเบญจาจะต้องทำไมทำบ้านให้สวยจัดฮวงจุ้ยเนี่ยให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ย ถึงจะเข้ามาสู่คุณเบญจาคุณเบญจาถึงจะมีโชคมีลาภได้นะจ๊ะดังนั้นเนี่ยเคลียร์เลยค่ะคุณเบญจารีบเคลียร์เลยจัดบ้านจัดฮวงจุ้ยนะฮะคุณเบญจายินดีด้วยนะคะมีโชคมีลาภแล้วแค่คุณเบญจาเนี่ยไปไปเคลียร์จัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มันดีแค่นั้นเองค่ะนะคะคุณเบญจา ต่อมานะคะคุณจะเอ็มคนรักชาติเหมือนอาจารย์เบเลยนะอาจารย์เบรักชาติมากเลยค่ะเกิดมาก็อยู่ในประเทศไทยรักประเทศไทยนะคะ วันที่สิบเจ็ดนี้นะคะโอเคมีหนูมีโชคไหมเนี่ยสิบเจ็ดนี้ เดี๋ยวแม่หมอเลือกไพ่มาสามใบนะคะ <laughs> โอ้โห มีโชคนะคะชะเอมนี่ไงมีโชค ให้คุณชะเอมเนี่ยสวดพระคาถาเงินล้านนะคะเก้าจบสวดพระคาถาชินบัญชรเก้าจบค่ะมีโชคมีลาภเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนางฟ้าเทวดามองมาที่คุณชะเอมอยู่ มีโอกาสถูกหวยรวยโปคุณชะเอมได้ได้รับคำอวยพรจากองค์เทพพระอินทร์คุณชะเอมมีโชคจากโชคใหญ่ด้วยนะคุณชะเอมนะขอบเอ่อด้วยความยินดีกับคุณเหมียวเหมียวนะคะตื่นเต้นค่ะที่ได้ดูดวงครั้งครั้งแรกด้วยความยินดีกับคุณเบญจาอย่าลืมจัดบ้านนะให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวนะคะ นะคุณเบญจา แล้วอาจารย์บียิปซีคลายใจนะคะต้องลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่มา มีส่วนร่วมนะคะ ในไลฟ์สดครั้งนี้นะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจ ต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจากกันอาจารย์บียิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านนะคะอ๋อยังติด ยังติดท่านผู้ชมอยู่เดี๋ยวเลือกไพ่มาสามใบค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะให้กับท่านผู้ชมและทุกๆท่านที่มารับชมไลฟ์นี้ย้อนหลังด้วยนะคะนะโอ้โห คุณเบญจาดำเนินเลยทันทีค่ะชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ ไพ่นะคะมาบอก ทุกๆท่านนะคะที่ผ่านเข้ามารับชมไลฟ์นี้และคลิป ย้อนหลังนี้นะคะ ให้ท่านเนี่ย มีสติตื่นรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ นะคะ และมีการดูแลเอาจิตเอาใจใส่ดูแลตัวเองเนี่ยให้มากอย่างสม่ำเสมอ คอยเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถคอยพัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่อย่างตลอดเวลานะคะ ตัวท่านเองสามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านโอ้โห ไพ่พรหมยานศักดิ์สิทธิ์มาก ก่อนจากกันอาจารย์บียิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านมีความสุขโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับไลฟ์สด คลิปต่างๆของอาจารย์เบในวันหลังอีกนะคะ กราบสวัสดีค่ะ แม่หมอไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่